ว่าสิบก็คือสิบกำลังหนึ่งนะคะแต่เราไม่นิยมเขียนค่ะ เราเป็นคนสวยและรวยมาก
ครับผม สมยุทธ
คำตอบคือเท่าไหร่คะ
สองจุด
สองจุดสามคูณสิบกำลัง
สี่
เก่งจะเลยตบมือให้ตัวเอง หน่วยเป็น
อัลฮัมดุลิลละมีเด็กดีอยู่ด้วย
หน่วยเป็น
มิลลิเมตร
มิลลิเมตรนะคะอ่าข้อสุดท้ายอ่ะข้อที่ว่ามีคำอุปสรรคอื่นได้แล้วอันนี้สอนได้แล้ว อันนี้สอนได้แล้วให้คนอื่นตอบ
สุริวัฒน์ครับ
ข้อที่มีคำอุปสรรคอื่นเป็นคำอุปสรรคอื่นค่ะคนอื่นค่ะแล้วเราเชิญ เอาใครดีเนาะคนที่ได้คะแนนเยอะวันก่อนอ่ะ
นักรินกู
ใครได้สิบเอ็ดใครได้สิบเอ็ด
นักรินนักริน
อ่านักเรียนได้สิบเอ็ดค่ะอ่ารองท็อปรองท็อปตบมือให้รองท็อป
แต่มือไม่ได้ครับถือกล้องอยู่
ต่อให้เธอเป็นรองท็อปแต่ก็เธอ
ขอคะแนนเอ้ยอย่างนี้แหละ
ใครได้สิบเอ็ด
เฮ้ยมือกูเป็นตะคริวเลยเพื่อน
เฮ้ยเขาสต็อปสต็อป เก้า
เก้าเก้าเก้า
หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นอะไร
หน่วยเป็นนานาโน
อ่าหน่วยเป็นนาโน
นาโนพิโกนาโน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  นาโนก่อนนาโนก่อน
อ่ะนาโนเควินเคเคใหญ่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 อ่ะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เปลี่ยนเป็น
เคระเควินเคระ K ใหญ่ K ใหญ่ค่ะ แล้วก็เค
เควินเคไงเคไง
โอเคอ่ะตั้งเลยค่ะต้องกลับเก้าสิบเก้าเลขเก้าของเธอเหมือนงูเลยงูหัวงูเลย
นะครับเก้าแรกดีเก้าสองไม่ดีแล้ว
อ่ะนาโนสิบกำลังเท่าไหร่คะ
นาโนสิบกำลังลบเก้า
สิบกำลัง ลบเก้าหน่วยหน่วยค่ะหน่วยก็คือแคล
เช
แคลวินนะคะอ่ะต่อไปค่ะบรรทัดต่อไปต่อไปเราต้องการให้มาให้ คุณครูอธิบายค่ะ
ครูครับครูอย่างเงียบครับมันไม่ดีครับติดเด็กนักเรียนไม่ไม่รู้เรื่องครับ
เฮ้ยแกครูเป็นเด็กคนหน้าหล่อ
ใช่ใช่ครูครู
ไม่เอาแล้วครูคนนี้ให้ไปแค่พอ ครูเอาลงมาเลยค่ะครูเก้าเก้า ได้นะ ได้นะได้นะ เฮ้ยอย่าพึ่งค่ะคุณครู
ครูตั้งครูครูตั้งเรียนยกกำลังก่อนครู
ครูตื่นเต้นอ่ะ
โอ้จานจาน
หนักมาก อ่ะต่อไปทำอะไรต่อคะบอกคุณครูคุณตื่นเต้นมาก
ดึงสิบกำลังลบเก้าลงมา
ทำไมต้องดึงคะ
เพราะว่านาโนมันยังมีนาโนอยู่
อ่าเราต้องการ เป็นนาโนอยู่ เป็นนาโนอ่ะเคค่ะเคตรงนี้ค่ะคุณครูเคฝั่งนี้เราต้องการค่าของอะไรคุณครูคะ
เอ่อธีระธีระ
เราต้องการค่าสุดท้ายคือเคระใช่ไหมคะใส่เคระเข้ามา
ธีระคือ ที่ที่
คือที่ระเองใช่
ไอ
อ่ คุณครูอย่ามาเราเอาทีละเข้ามาค่ะเราต้องทำอะไรต่อคะ
ทำให้ balance กัน
เก้าคูณสิบกำลัง
สิบสอง
สิบสองแสดงว่าต้องคูณสิบกำลัง
ลบสิบสอง มันได้ต่อเลยวะลบสิบสอง เย็บเอส
อ่ะเอาเลยค่ะคุณครูได้เท่าไหร่เท่ากับเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณสิบกำลัง
ลบเก้า
สิบกำลังลบเก้าคูณสิบกำลังลบสิบสองเป็นสิบกำลัง
ลบ
หน่วยเป็น
ทีเทระเทระ
เทระ เทระเคลวินที่วัด
เควิน
โอ้ยแต่ว่าแต่ว่าไม่พอรูปแบบ
ครูครับไม่เลื่อนเออใช่ใช่ใช่ มันต้องเลื่อนก่อนไหมครู
เต้นหลังบ้าน
ครู ครู ครูครูพูดพูดหน่อยก็ได้นะครูครูพูดหน่อยพูดหน่อย
แล้วต้องเรือนก็มาล่ะ
เฮ้ยทำไมเล่นยากคุณห่วงกูอะไร
ไม่ครูครูเอามือออกกระเป๋าก่อนอ่ะ
หน่อยวะ
ครูครูอย่าเก่งครับครูอย่าเก่ง ยังไงยังไงตอนนี้
ครับตอนนี้
พูดดิครับ พูดดิพูดดิพูดดิ
มันเหลือตัวตำแหน่งมันเหลือตัวตำแหน่ง
อ่ะคำตอบสุดท้ายคือเราครูคลิกลงมาก
เอ่อเก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้า
ก็ก็คู่คู่ควรกับคุณครูสุดสวย
เอ่อ สิบยกกำลังลบสิบเก้า ตบมือครับ
ด้วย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 
ยังไงครับ
อ่าขอบคุณ
ตบมือครับตบมือ
นะครับจากโจทย์เขาก็ให้โจทย์มาว่าทดสอบวัตถุชิ้นหนึ่งบนพื้นผิวโลกและดาวเคราะห์ A ซึ่งมีขนาดแรงโน้มถ่วงมากเป็นหกเท่าของโลก โดยที่จะมีการทดสอบอยู่สองแบบคือการชั่งน้ำหนักของวัตถุบนพื้นดาวเคราะห์ทั้งสองแล้วก็การปล่อยวัตถุให้ตกแบบเสรีให้ถึงพื้นจากความสูงเท่ากัน โดยการจัดตารางก็ดาวเคราะห์โลกจะมีน้ำหนักเป็นหกสิบนิวตันและ ใช้ระยะเวลาในการตกถึงพื้นก็คือ ที หนึ่ง ก็ A น้ำหนักของวัตถุเราก็ ติดไว้เป็น x นิวตันแล้วก็เวลาที่ใช้ก็คือ ที สอง ก็เขาให้หาจากข้อมูลเขาให้หาว่า x ของก็คือน้ำหนักของ A มีน้ำหนักเท่าใดแล้วก็ จะให้เปรียบเทียบเวลาระหว่าง ที หนึ่ง กับ ที สอง ขั้นแรกเราก็ต้องหา X ก็คืออ่าเราต้องเปรียบเทียบกันก่อนว่ามันได้มายังไงก็คือเราดูจากการที่น้ำหนักของโลกมีน้ำหนักเป็นหกสิบวัตถุมีบนโลกมีน้ำหนักเป็นหกสิบนิวตัน เราต้องหาว่าหกสิบตันได้มาจากไหนก็คือ จากสูตร W เท่ากับ เอ็ม จี โดยที่ W ของเราก็เท่ากับ หกสิบ นี่เราหามวลก่อนแล้วก็ G ก็คือค่าแรงโน้มถ่วงบนโลกก็คือมีค่าเป็น เก้าจุดแปด หรือว่า สิบ สิบ สิบนะ ก็เราก็ย้ายข้างมาก็เป็น หกสิบ เท่ากับ m ก็คือไล่ค่า m ก็คือหกแสดงว่า วัตถุมีมวลเป็นหกก็ เราจะต้องการหา x โดยที่เขาบอกว่า x ซึ่งค่าแรงโน้มถ่วงที่อยู่บนดาวเคราะห์ A จะมีค่าแรงโน้มถ่วงมากเป็นหกเท่าของโลกแสดงว่าบนโลกมีแรงโน้มถ่วงเป็นสิบแสดงว่า บนดาวเคราะห์ A จะมีแรงโน้มถ่วงเป็นหกเท่าก็คือเป็นหกสิบแล้วก็ ตั้งสูตรไปก็คือ W เท่ากับ เอ็ม จี โดยที่ W เราก็เป็นค่า x ของเรา เท่ากับมวลมวลก็คือหกเหมือนกันเพราะเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันแล้วก็ G ก็คือ ค่าของแรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นสิบแล้วก็ถ้าอยู่บนดาวเคราะห์ A จะมีเป็นหกเท่าของโลกก็คือหกสิบ
อ่าให้เขียนว่าหก
ตั้งสูตรไปก็คือ W เท่ากับ เอ็ม จี โดยที่ W เราก็เป็นค่า x ของเรา เท่ากับมวลมวลก็คือหกเหมือนกันเพราะเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันแล้วก็ G ก็คือ ค่าของแรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นสิบแล้วก็ถ้าอยู่บนดาวเคราะห์ A จะมีเป็นหกเท่าของโลกก็คือหกสิบ
อ่าให้เขียนว่าหกให้เขียนอีกวงเล็บหนึ่งก็คือเอ่ออ่าสิบคูณหกค่ะ โอเคนะเราจะได้มองเห็นถึงอะไรคะว่าหกสิบนั้นมันมาจากไหนโอเคนะคะ
อ่าเราคือใส่ค่า G ก็คือสิบก็เขาบอกว่าบนดาวเคราะห์ A จะมีขนาดของสนามโน้มถ่วงเป็นหกเท่าก็คือสิบคูณกับหก ก็จะเท่ากับ หกคูณด้วยหกสิบแสดงว่า x เท่ากับสามร้อยหกสิบ นิวตัน
เก่งมากค่ะ
ก็หาในใช้ก็ให้มาก็คือมีสองข้อก็คืององูกับจอจานที่เหลือเราก็ตัดออกไปแต่สองข้อแล้วก็เรามาเปรียบเปรียบเทียบเวลาที่ใช้วัตถุใช้ในการตกถึงพื้นก็คือ ที หนึ่งกับ ที สอง โดยตรงนี้เราต้องวิเคราะห์ว่า สนามขนาดของสนามโน้มถ่วงซึ่งถ้ายิ่งมีขนาดมากวัตถุก็จะตกถึงพื้นเร็ว โดยที่ บนพื้นโลกมีขนาดของสนามโน้มถ่วงเป็นสิบ ก็บนพื้นดาวเคราะห์ A จะมีขนาดโน้มถ่วงเป็นหกสิบ แสดงว่า ยิ่ง พื้นที่ที่มีสนามโน้มถ่วงเยอะจะทำให้ วัตถุตกถึงพื้นเร็วแสดงว่า ดาวเคราะห์ A วัตถุจะตกถึงพื้นก่อนแสดงว่าใช้เวลาน้อยกว่า ก็ ทีหนึ่งทีสองทีสอง แสดงว่าวัตถุ A วัตถุที่ตกบนพื้น A จะต้องใช้เวลาน้อยกว่าก็คือวัต ทีหนึ่งจะมากโดยเราจะสรุปว่าทีหนึ่งมากกว่าทีสองก็เพราะว่าขนาดของสนามโน้มถ่วงยิ่งมากก็จะทำให้ วัตถุตกถึงพื้นเร็วโดยที่ สนามโน้มถ่วงของพื้นโลก A จะ พื้นดาวเคราะห์ A จะมีสนามโน้มถ่วงมากกว่าจะทำให้ทีสองใช้เวลาได้น้อยกว่าอย่างเช่นทีหนึ่งใช้เวลาประมาณสองนาทีเพื่อตกถึงพื้น ทีสองซึ่งมีขนาดสองสนามโน้มถ่วงที่มากกว่าจะทำให้วัตถุถึงถึงพื้นได้เร็วกว่าอย่างเช่น ทีสองใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีก็แสดงว่า ทีหนึ่งจะมากกว่าทีสอง ทำให้ วัตถุที่ตกลงบนพื้นโลกใช้เวลามากกว่า ทำให้วัตถุวัตถุที่ตกลงพื้นโลกใช้เวลา จะตกถึงพื้นได้ช้ากว่าวัตถุที่ตกบนดาวเคราะห์ A
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ
ก็คือก็เอาลูกโป่งนะครับ ก็ ถูกับเสื้อผ้าบ้างถูกับกระเป๋าบ้างก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตแล้วก็การทดลองของครูเซดาก็เมื่อกี้ก็ให้ทดลองโดยการเอาลูกโป่งมาถูกับกระเป๋าบ้าง เสื้อบ้างกางเกงบ้าง แต่ผลสรุปก็คือ เอ่อเสื้อ เอ่อจะนำไฟฟ้าดีที่สุด ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตที่ดึงดูดมากที่สุด